สวัสดีค่ะ เอานะคะจากเพจทรัพย์ทำเลทองค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันเรื่องนะคะโควต้าต่างชาติค่ะ ว่าเราเช็คยังไงนะคะ ใครสนใจซื้อขายคอนโดกับต่างชาติตามมาดูกันเลยค่ะ ในสัปดาห์ก่อนนะคะ ก็มีคนสิงคโปร์เนาะโทรมาถามแอลนะคะ เรื่องของคอนโดที่แอลประกาศขายอยู่ว่า เขาสามารถที่จะซื้อคอนโดที่เมืองไทยได้หรือเปล่านะคะ ซึ่งแอลก็ตอบว่า เราสามารถที่จะซื้อขายคอนโดได้นะกรณีที่เป็นต่างชาตินะคะ เพราะว่าต่างชาติเนี่ยเขาสามารถเข้ามาถือครองเนาะคอนโดได้นะ แต่กรณีบ้านก็จะมีเงื่อนไขอะไรต่างๆ ซึ่งครั้งถัดๆไปเดี๋ยวเราจะพูดถึงนะคะ ทีนี้ เราจะสามารถขายคอนโดให้ต่างชาติเนี่ยมันมีเงื่อนไขยังไงเนาะ แล้วโควต้าต่างชาตินี่มันคือยังไงนะคะ แล้วเราจะเช็คได้ยังไงใช่ไหมคะ โควต้าต่างชาติเนี่ยมันก็สามารถเช็คได้จาก2แหล่งนะคะ กรณีที่คอนโดยังสร้างไม่เสร็จ เราสามารถเช็คได้กับบริษัทที่ทำการสร้างคอนโดนั้นๆนะคะ ได้เลยนะ แต่ถ้ากรณีที่คอนโดนั้นสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถเช็คกับนิติบุคคลของคอนโดนั้นได้เลยค่ะ ว่า คอนโด นั้นๆเนี่ย มีผู้ถือครองเป็นต่างชาติเนี่ยอยู่ร้อยละเท่าไหร่ หมายความว่ายังไงก็คือโควต้าต่างชาติเนี่ยเขาจะมีให้ต่างชาติเป็นเจ้าของได้คือไม่เกินร้อยละ49ของคอนโดนั้นๆ ยกตัวอย่างเช่นคอนโดนั้นเนี่ยมีทั้งหมด100ห้อง คอนโดนั้นเนี่ยจะสามารถให้ต่างชาติเนี่ย เป็นเจ้าของได้นะคะ ไม่เกิน 49 ห้องนั่นเอง เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะขายคอนโดให้กับต่างชาติเนี่ยสิ่งที่เราต้องเช็คก็คือเช็คกับนิติบุคคลของคอนโดได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าสัดส่วนของเจ้าของที่เป็นต่างชาติเนี่ยไม่เกินร้อยละ 49% เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะขายคอนโดนั้นให้กับต่างชาติได้เลยค่ะ ถ้าใครสนใจข้อมูลเกี่ยวกับอสังหาแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย